คนที่ไม่จนทรัพย์หรือมั่งมีทรัพย์แล้ว แต่ยังยากจนคุณธรรม ก็ชื่อว่ายังขาดประโยชน์ที่พึ่งได้อย่างสำคัญ เพราะลำพังการมีทรัพย์ไม่สามารถแก้ความยากจนทางจิตใจได้ คนที่ขาดคุณธรรม มีความประพฤติบกพร่องนั้น เปรียบเสมือนไม้ ที่ถูกไฟไหม้ทั้งสองด้าน ทั้งตรงกลางก็เปื้อนอุจจาระ จึงใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ดูก่อนมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าท่านอยากพ้นจากความจน จงขยันหมั่นเพียร จงใช้จ่ายพอเหมาะพอสม อย่าลืมตัว จงอย่างอมืองอเท้า คอยแต่โชคชะตา จงเร่งหาวิชาความรู้ จงฝึกหัดให้เชี่ยวชาญในอาชีพ จงลงมือทำงานเสียแต่วันนี้ จงอย่าดูหมิ่นการประหยัดทีละน้อย แล้วท่านจะพ้นจากความยากจนได้โดยแท้ คนที่เห็นแก่ปากท้อง เห็นความสำคัญแค่ทรัพย์สินเงินทอง ก็เปรียบเสมือนคนที่เดินขึ้นบันไดปราสาทได้เพียงขั้นเดียว แล้วนั่งนอนอยู่บนบันไดนั้น ไม่ยอมก้าวให้สูงขึ้นไปกว่านั้น ไม่ยอมขึ้นขั้นที่สอง ขั้นที่สาม แล้วก้าวขึ้นสู่พื้นปราสาท เพราะเข้าใจว่าการนั่งนอนขั้นบันไดนั้น คือสิ่งที่ปรารถนาอย่างยิ่งยวดในชีวิต เขาอาจจะพอใจและภูมิใจกับการได้นั่งนอนอยู่บนบันไดขั้นนั้น แต่คนอื่นที่มีปัญญามองเห็น ย่อมปลงสังเวชในความเข้าใจผิด คิดผิด และปฏิบัติผิดของบุคคลนั้น